คดีอาชญากรรมนับว่าเป็นปัญหาสำคัญของทุกประเทศที่ยากจะแก้ไขให้หมดไปได้ ในปัจจุบันเรามักจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการเกิดอาชญากรรมอยู่เสมอ และเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกระดับและทุกอาชีพ และยิ่งในสังคมปัจจุบันที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ยิ่งทำให้ปัญหาการเกิดอาชญากรรมยิ่งมากเพิ่มขึ้นตามไปด้วย อีกทั้งยังมีรูปแบบของการเกิดอาชญากรรมที่หลากหลายด้วยเช่นกัน แต่ปัญหาดังกล่าวก็ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในแค่ยุคปัจจุบันเท่านั้น ในอดีตก็เคยมีคดีอาชญากรรมมากมายเช่นกัน และคดีที่แปลกที่สุดคดีหนึ่งที่พวกเราฟังเพลิน จะนำมาเล่าสู่ทุกคนฟังในคลิปนี้ก็คือ คดีสะเทือนขวัญ เมื่อแม่ฆ่าปาดคอลูกในไส้เพื่อบูชาพระอินทร์ ย้อนกลับไปเมื่อเวลา 15 นาฬิกาในวันที่ 4 ตุลาคม ปี 2547 พันตำรวจตรีชัชวาลสังรักษา สารวัตรร้อยเวร สภ.ดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กผู้หญิงถูกฆ่าเชือดคอที่บ้านเลขที่ 95 หมู่ที่ 11 ตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบ และพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุริชัยควรเดชาคุปผู้กำกับการ พันตำรวจโทธนูหัวประเสริฐ รองผู้กำกับการปราบปรามและพันตำรวจโทชัยวัฒน์จิตจำนง สารวัตรปราบปราม นำกำลังที่ 4 พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมใจการกุศลไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้2ชั้น ภายในบ้านชั้นล่าง พบภาพสลดใจ เป็นเด็กหญิงนอนสิ้นใจอยู่กลางบ้าน มีบาดแผลถูกเชือดคอหลอดลมขาดเลือดนองพื้น ทราบชื่อว่าเป็นเด็กหญิงประภัสสรเจียมเจริญ อายุ 12 ปี ลูกสาวเจ้าของบ้าน เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดไผ่ล้อม แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมง ตรวจสอบบริเวณรอบบ้านพบว่ามีการตั้งโต๊ะเหมือนกับการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ มีเส้นผมแช่น้ำในกระมัง นอกจากนี้ยังพบที่นอนถูกนำมาเผาข้างบ้านกับมีดอิโต้เปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่ม จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นไปตรวจสอบบนห้องชั้นบน ได้ยินเสียงคนพูดคุยกันส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวฟังไม่ได้สับ จึงเรียกให้เปิดประตู แต่ไม่ยอมเปิด หลังจากเรียกอยู่นานคนในห้องไม่ยอมเปิด เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจพังประตูเข้าไป พบหญิง4คนอยู่ในอาการตาขวางเหมือนคนเสียสติ และเกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้มีดไล่ฟันอุตลุด เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงใช้กำลังจับกุมใส่กุญแจมือทั้ง4คน แต่ยังแสดงอาการเกี้ยวกาดด่าทอเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดเวลา จากนั้นได้คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักทราบว่าหญิงทั้ง4คนเป็นพี่น้องกันชื่อนางกาญจนาเจียมเจริญอายุ 50 ปีเจ้าของบ้านและเป็นแม่ของเด็กหญิงประภัสสรผู้ตายนางบัวเจียมเจริญอายุ 68 ปีแม่ของนางกาญจนา นางอนงเจียมเจริญอายุ 45 ปีและนางสาวจรินเจียมเจริญอายุ 32 ปีทั้งสองคนเป็นน้องสาวของนางกาญจนา ทั้งนี้นางกาญจนาให้การวกวนคล้ายกับคนเสียสติก่อนเกิดเหตุได้ไปทำพิธีเข้าทรงและสั่งให้นางอนงไปตัดต้นมะพร้าวให้หมดสวนและให้ฆ่าเด็กหญิงประภัสสรทิ้งเพื่อจะทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณเพราะเชื่อว่าเด็กคนนี้จะนำความชั่วร้ายติดตัวมาหลังจากนั้นนางอนงได้ลงมือฆ่าเด็กหญิงประภัสสรทันทีโดยใช้มีดอิโต้ปาดคอตายคาที่แล้วเอาเส้นผมของผู้ตายไปแช่น้ำและนำเสื้อผ้ากับที่นอนไปเผาทิ้งเพื่อทำพิธีส่งวิญญาณ นางกาญจนานะครับยังให้การเหมือนคนสติแตกต่อไปว่าที่ตนฆ่าลูกเพื่อจะทำให้โลกสว่างไสวขึ้นและปลดปล่อยชีวิตที่ถูกกดขี่มา3ภพ3ชาติหากฆ่าเลือดชั่วจะได้เป็นอิสระและยังบอกอีกว่าตนเองสื่อสารกับพระอินทร์ได้โดยตรงจะส่งวิญญาณของลูกสาวไปให้กับพระอินทร์ดูแล ระหว่างสอบปากคำเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหลักฐานม้วนเทปที่นางกาญจนาอัดไว้ในช่วงลงมือสังหารข้อความในเทปตอนหนึ่งนางกาญจนาได้พูดกับลูกสาวว่าเสียสละชีวิตให้แม่เถอะลูกเด็กหญิงประภัสสรได้ตอบไปว่า ทำหนูทำไมอย่าทำหนูเลยก่อนเสียงจะเงียบไปและเป็นประโยคสุดท้ายที่ถูกอัดในเทปเชื่อว่าพอเด็กหญิงผู้ตายพูดจบก็ถูกฆ่าเชือดคอทันทีนะครับ จากการสอบถามชาวบ้านใกล้เคียงทราบว่าที่บ้านของนางกาญจนามักจะมีการเข้าทรงเหมือนกับคนข้างลัทธิตลอดเวลาเวลาโกรธหรือไม่พอใจใครจะด่ากราดไปทั่วจนไม่มีใครอยากคบหาหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเมื่อช่วงตี 2ที่ผ่านมาได้ยินเสียงเด็กร้องกรีดแล้วเงียบไปเพิ่งมารู้ว่ามีการฆ่ากันตายในบ้านเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อหานางกาญจนาและนางอนงในข้อหาร่วมกันฆ่าคนตายและคุมตัวไว้ดำเนินการต่อไปด้านนายบุญสมพูนศิลป์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 ได้เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดเหตุครั้งนี้ว่าเมื่อเวลาตี 3ของวันที่ 1 ตุลาคมปี 2547 คนทั้ง 4 ได้ไปตามตนที่บ้านเพื่อให้มาที่บ้านที่เกิดเหตุตนคิดว่ามีโจรขึ้นบ้านจึงไปดู แต่ปรากฏว่าทั้งหมดให้มาร่วมทำพิธีนั่งสมาธิเนื่องจากทั้งหมดกล่าวหาว่าตนไปฆ่าญาติพี่น้องในชาติปางก่อน ก่อนจึงต้องไปนั่งสมาธิเพื่อไถ่บาปแต่เมื่อไปถึงคนทั้งหมดให้ขึ้นไปนั่งสมาธิบนชั้น2ของบ้านพร้อมทั้งจับมือและให้ตนหลับตาแต่ตนไม่กล้าหลับตาเพราะเกรงว่าจะถูกทำร้ายทำให้ทั้งหมดไม่พอใจจึงไล่ตนให้กลับบ้าน ต่อมาวันรุ่งขึ้นก็ไปตามให้ตนมาร่วมพิธีอีกแต่ตนปฏิเสธเนื่องจากเห็นว่าคนทั้งหมดมีท่าทีแปลกๆไปพูดจาไม่ปกติวันที่ 3 ตุลาคมก็เห็นว่าบ้านดังกล่าวเงียบหายไปเมื่อมีญาติมาจากกรุงเทพพอมาวันที่ 4 ตุลาคมคือวันเกิดเหตุ มารู้อีกครั้งก็มีญาติผู้ตายไปตามและบอกว่ามีเหตุฆ่ากันตายที่บ้านดังกล่าวแล้ว ผู้ใหญ่บ้านยังกล่าวอีกว่าแต่เดิมคนบ้านนี้เป็นคนดีไม่เคยมีปัญหาอะไรชอบเข้าวัดทำบุญและเคยไปบวชชีที่วัดคูหาสวรรค์หมู่ที่ 6 ตำบล 40,000 อำเภอดำเนินสะดวกแต่เมื่อไม่กี่วันมานี้อาการเริ่มแปลกไปพูดจาไม่เหมือนคนปกติเหมือนกับคนทรงเจ้าจนมาพบกับเหตุการณ์ดังกล่าว ส่วนนางกาญจนาแม่ของเด็กนั้นมีปัญหาตั้งแต่เมื่อครั้งยังเรียนหนังสือและมีแฟนจนตั้งท้องแฟนก็หนีไปจึงมีอาการเก็บกดมาโดยตลอดนายบุญสมสิริพจนาวันอาของผู้ตายกล่าวว่าปกติในบ้านเกิดเหตุอยู่กันแต่ผู้หญิง5คนส่วนลูกๆของนางบัวได้แยกย้ายกันไปค้าขายที่กรุงเทพมหานครถ้าไม่มีธุระอะไรก็จะไม่เข้ามาที่บ้านหลังดังกล่าวตนก็ได้ยินว่าครอบครัวนี้ได้เดินทางไปทำบุญที่เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีแต่ที่ไปนั้นมีชาวบ้านไปกันหลายคนซึ่งไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้ไปทำอะไรกันบ้างสำหรับศพของเด็กหญิงประภัสสรเจียมเจริญญาติที่รับศพไปจากโรงพยาบาลดำเนินสะดวกเพื่อไปตั้งบำเพ็ญกุศลณวัดศาลาศรีดารามหมู่ที่ 1 ตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเพื่อสวดอภิธรรมต่อไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นภายในบ้านกลางชุมชนจึงมีการตั้งคำถามต่อเหตุการณ์ขึ้นหลายเรื่อง หนึ่งในคำถามเหล่านั้นคือในเมื่อเด็กหญิงประภัสสรผู้ตายรู้ว่าแม่จะฆ่าตนทำไมไม่มีร่องรอยการต่อสู้ขัดขืนเลยสักนิดนอกจากม้วนเทปที่บันทึกเสียงสนทนาที่ได้กล่าวมาในข้างต้น ราวกับว่าเด็กหญิงผู้ตายยอมตายเพื่อสนองความต้องการของผู้เป็นแม่ จากการสอบถามครูประจำชั้นพบว่าก่อนหน้านั้นเด็กหญิงประภัสสรมักหลับในเวลาเรียนเสมอพอสอบถามนะครับจึงได้ความว่าตอนกลางคืนเธอจะโดนที่บ้านบังคับให้นั่งสมาธิจนไม่ได้นอน ในวันที่ 31 กันยายน ปี 2547 น้าของเด็กหญิงผู้ตายเดินทางมารับกลับบ้านก่อนเวลาเลิกเรียนและบอกกับครูประจำชั้นว่าต้องรับเด็กหญิงประภัสสรกลับไปทำพิธีทั้งยังเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่า ในวันรุ่งขึ้นนะครับหรือวันที่ 1 ตุลาคม ปี 2547 จะมีญาติทางกรุงเทพมหานครเดินทางมารับที่บ้านเพื่อร่วมทำพิธีสวดมนต์นั่งสมาธิ และนั่งจับมือต่อๆกันไปเพื่อให้คนที่เป็นแม่ของเด็กหญิงหลุดพ้นจากความชั่วร้าย เมื่อญาติเดินทางกลับจึงเกิดเหตุร้ายไม่คาดฝันขึ้นดังที่เป็นข่าวภายหลังจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง 4 คนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งตัวนางกาญจนาและผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดเข้ารับการรักษาอาการทางประสาทที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เนื่องจากคดีอาชญากรรมดังกล่าวเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ก่อขึ้นโดยผู้หญิงทั้งหมด อีกทั้งยังมีความสัมพันธ์เป็นแม่และเครือญาติกับเหยื่อผู้เสียชีวิต ซึ่งไม่ปรากฏมาก่อนในสังคมไทยทำให้สาธารณชนให้ความสนใจกับคดีดังกล่าวเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นคดีที่แปลกนะครับที่เคยเกิดขึ้นในสังคมไทย ที่พวกเราฟังเพลินนะครับได้นำมาเล่าสู่กันฟัง เหมือนเดิมครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ